สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจนะครับมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจหยิบยกมาพูดคุยมาวิเคราะห์กันบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นพูดคุยกันนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube อีก2ช่องทางนะครับให้กดติดตามรับฟังกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างทั้ง3ลิงก์นะครับมากันที่เรื่องแรกครับก็เป็นประเด็นที่เอามาพูดคุยกันหน่อยซึ่งผมเชื่อว่าแฟนผีทุกคนเนี่ยน่าจะได้มีการอ่านบทสัมภาษณ์ของเทนฮากล่าสุดไปแล้วที่เทนฮากถูกรับเชิญไปเป็นกูรูทางด้านฟุตบอลนะครับวิเคราะห์เกี่ยวกับศึกฟุตบอลยูโรนะฮะก็มีการพูดถึงทีมชาติอังกฤษด้วยนะครับแต่ก็ต้องมีการโดนยิงคำถามเกี่ยวกับอนาคตของเจ้าตัวเช่นกันนะครับโดยที่เทนฮากเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์อย่างไรเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับภาพรวมครับสรุปกันก็คือเทนฮากบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยฝ่ายบริหารของทางสโมสรก็ได้มีการเดินทางมาแจ้งว่าทางสโมสรต้องให้เขาเนี่ยได้ไปต่อนะครับต้องการให้เทนฮากอยู่คุมทัพต่อแล้วกันเข้าใจตามนี้นะครับก็ถือว่ามันเป็นฤดูกาลที่วุ่นวายนะแล้วก็เขาเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ถือได้ว่าพักร้อนนะครับเป็นวันหยุดอะไรประมาณนั้นอยู่ดีๆทีมงานเนี่ยก็มาโผล่ตรงหน้าประตูบ้านนะครับแล้วก็มีการพูดคุยเกี่ยวกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละก็คือการตัดสินใจอนาคตของเทนฮากนั่นแหละก็ต้องบอกว่าทาง Ineos นะครับถือว่าพวกเขาเนี่ยยังใหม่เกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลเพราะฉะนั้นเขาต้องใช้เวลาตัดสินใจนะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกตินะที่จะมีการประเมินสิ่งต่างๆเกี่ยวกับผลงานของเขาเองนะครับรวมไปถึงทุกคนรู้ว่าแมนยูเนี่ยมันไม่ใช่ความลับครับที่มีการพูดคุยกับผู้จัดการทีมคนอื่นแต่ในฮอลแลนด์เนี่ยคุณไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะการพูดคุยกับโค้ชคนอื่นขณะที่มีผู้จัดการทีมดำรงตำแหน่งอยู่แล้วเนี่ยมันคือสิ่งที่ไม่ควรที่จะทำคือห้ามทำเลยนะครับแต่สำหรับที่อังกฤษมันแตกต่างออกไปครับแมนยูแจ้งว่าพวกเขาพูดคุยกับผู้จัดการทีมรายอื่นอย่างโทมัสทูเคิลแต่สุดท้ายทางสโมสรได้บทสรุปว่าผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดอยู่ที่สโมสรอยู่แล้วนั่นเองนะครับก็หมายถึงตัวเขาเองนั่นแหละนะครับส่วนเรื่องของอนาคตการพูดคุยสัญญาฉบับใหม่เทนฮากบอกว่าเรากำลังพูดคุยถึงสัญญาฉบับใหม่กันอยู่เรายังต้องบรรลุข้อตกลงซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะที่จะทำกันได้นะครับและจะต้องหารือกันอีกมากมายในอนาคตอีกด้วยนะครับเรื่องแรกครับก็คือเรื่องของโทมัสทูเคิลเนี่ยนะครับสิ่งที่เทนฮากบอกแล้วก็กระแสข่าวก่อนหน้านั้นมันเป็นการชี้ชัดแหละว่ากระแสข่าวในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาที่แมนยูมีข่าวกับทูเคิลกับผู้จัดการทีมคนอื่นเนี่ยนะฮะมันก็เป็นความจริงแน่นอนนะครับถ้าเอามา รวบรวมกับทางคำพูดของเทนฮากเนี่ยมันชัดเจนนะครับขอย้อนกลับไปครับส่วนหนึ่งที่แมนยูอาจจะล้มดีลทูเคิลไปเนี่ยทูเคิลอาจจะต้องการพักนะครับต้องการพักในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแล้วก็ไม่ต้องการรับงานในช่วงเวลานี้อีกข้อหนึ่งก็คือมันมีกระแสข่าวมาว่าแมนยูเนี่ยดูที่จะเอาจริงเอาจังทูเคิลนะแต่คุยไปคุยมาเนี่ยแนวทางการทำงานมันแตกต่างกันออกไปนะครับมันไม่ได้มีการไปในทิศทางเดียวกันนั่นแหละนะครับดิวมันก็เลยล่มนะครับก็เลยกวาดตาไปดูรายชื่ออื่นๆนะครับสุดท้ายรายชื่ออื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้แบบมีรายชื่อที่น่าสนใจพอมันไม่มีรายชื่อที่น่าสนใจในช่วงซัมเมอร์นี้การปลดเนี่ยก็ต้องยกเลิกไปก่อนนะครับแล้วก็ให้โอกาสเทนฮากอยู่กับทีมต่อไปนะฮะนี่คือกระแสข่าวนอกเหนือจากนั้นนะแต่สิ่งที่เทนฮากบอกเนี่ยก็คือมีการพูดคุยกับทูเคิลแล้วก็ได้บทสรุปว่าดีลนั้นไม่เกิดขึ้นแต่ทางสโมสรเปลี่ยนใจก็คือเห็นว่าผู้จัดการทีมที่มีอยู่ในมือเนี่ยดีอยู่แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องของการประเมินอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาอย่างที่เทนฮากบอกแหละนะฮะจริงๆมันก็ควรที่จะเร็วกว่านี้แต่ด้วยความที่ใหม่คณะฟุตบอลของ Ineos เนี่ยก็ต้องมีการใช้เวลาทบทวนนานหลายสัปดาห์นะครับแล้วก็มีการไปรบกวนเวลาพักร้อนของเขาอีกด้วยนะครับสิ่งที่เทนฮากพูดเนี่ยนะครับแฟนบอลก็มองหลายๆแบบนะฮะก็แฟนบอลอาจจะมองบางส่วนนะก็มองว่าแฉไปเลยนะครับเพราะว่าทางสโมสรเนี่ยก็แบบไม่ได้มีการให้ใจในการทำทีมช่วงเวลาที่ผ่านมาสำหรับเทนฮากอยู่แล้วเพราะว่าในระหว่างที่เขาคุมทัพเนี่ยก็มีการพูดคุยกับกุนซือรายอื่นไปด้วยเพราะฉะนั้นควรที่จะถูกแฉนะครับแฟนบอลบางส่วนก็เห็นแบบนั้นนะฮะเห็นด้วยว่าเทนฮากแฉได้แฉไปเลยฮะ2นะครับก็มีแฟนบอลบางส่วนก็อาจจะมองว่าสิ่งที่เทนฮากพูดเนี่ยนะฮะมันจะไปกระทบเกี่ยวกับการพูดคุยสัญญาการทำทีมหรือเปล่าเพราะว่าเอาเรื่องของเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยออกมาเปิดเผยนะครับนี่คือจุดที่แฟนบอลบางส่วนก็เป็นห่วงเหมือนกันนะฮะก็คือแฟนบอลกลุ่มที่เชียร์นั่นแหละนะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่สาย hardcore หน่อยอยากมีการเปลี่ยนแปลงก็แน่นอนครับมองไปได้ว่าเจ้าตัวเนี่ยขี้คุยไปไหมนะครับมีการยกย่องตัวเองว่าทางสโมสรมีผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดอยู่แล้วอยู่ในทีมเนี่ยนะฮะก็แบบขี้คุยไปหรือเปล่านะครับแล้วก็ทางสโมสรเนี่ยต้องไปตามง้ออะไรประมาณนั้นนะครับเหมือนกับตัวเองเก่ง ก็นี่คือแบบมุมมองสาย hardcore เลยนะที่แบบเขาก็ไม่ได้แบบหนุนหลังเทนฮากนะฮะอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแบบว่ารอดูว่าเทนฮากเนี่ยเปิดซีซั่นแล้วจะคุมทีมแล้วก็ยังเป็นผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดอย่างที่เขาว่าอยู่อีกหรือเปล่านะครับนี่คือมุมมองหลายๆมุมมองคร่าวๆนะครับที่เอาให้รับฟังกันเป็นมุมมองจากแฟนบอลทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนั่นแหละนะครับที่มีการคอมเมนต์กับสื่อหลายๆสื่อที่มีการเล่นข่าวจุดนี้นะครับส่วนเรื่องของสัญญาถ้าใครอยากดูแบบเรื่องของแนวบทวิเคราะห์นะครับอยากรับฟังว่าทำไม สัญญาเนี่ยมันจะต้องมีความยากนะครับแล้วก็อย่างที่เทนฮากบอกก็คือมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะมีการตกลงสัญญากันได้รวมไปถึงต้องมีการหารือกันอีกมากมายในอนาคตเนี่ยนะฮะจากคลิปเมื่อวานนี้นะครับผมก็ได้ทำการวิเคราะห์นะครับมีการใส่มุมมองไปว่าเรื่องอะไรบ้างที่เทนฮากกับทีมงานชุดใหม่ของแมนยูเนี่ยจะมีการตกลงร่วมกันย้ำนะครับว่าเป็นมุมมองนะอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้หรืออาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้หรืออาจจะมีหลายๆข้อมากกว่านั้นก็ได้ซึ่งมันแน่นอนอยู่แล้วว่ามันมีอีกหลายเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะมีกระแสข่าวออกมาอย่างชัดเจนว่าแมนยูเตรียมที่จะต่อสัญญาแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีการตกลงกันได้ในช่วงเร็ววันนี้โอเคอาจจะใช่แบบนั้นแต่มันก็ยังมีอีกหลายขั้นตอนที่อย่างที่เทนฮากบอกครับว่าพวกเขาเนี่ยต้องคุยกันนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่เทนฮากเนี่ยมีการพูดถึงก็คือทีมชาติอังกฤษนะครับที่มีโปรแกรมเอาชนะเซอร์เบีย 1-0 นะครับในศึกฟุตบอลยูโรแล้วก็ถือว่าเป็นเกมที่เกเรต เซาเกตก็โดนด่ายับเหมือนเดิมนะครับซึ่งเทนฮากบอกนะฮะว่าจูดเบลลิงแฮมเนี่ยเล่นได้ดีมากๆนะครับแล้วก็โดดเด่นมากในเกมนัดดังกล่าวนะครับแต่ภาพรวมเนี่ยนะครับทางทีมชาติอังกฤษเนี่ยเล่นแบบไม่พยายามพาบอลไปสู่แดนหน้าเลยแล้วก็เอาแต่เน้นเกมรับซะเป็นส่วนใหญ่พวกเขาปล่อยให้เซอร์เบียบุกเข้าใส่เลยด้วยซ้ำนะครับมันเป็นเรื่องของมุมมองของผู้จัดการทีมนะเมื่อทีมชาติอังกฤษขึ้นนำ 1-0 จากนั้นเขาก็ตัดสินใจเสี่ยงด้วยการให้ทีมเล่นแบบรัดกุมเพิ่มขึ้นแล้วก็หวังว่าจะมีการพึ่งพาให้จังหวะต่างๆเป็นใจตลอดช่วงเวลาที่เหลือของเกมนะครับคือเทนฮากเนี่ยอย่างที่บอกกันไปว่าไปออกรายการดังกล่าวเนี่ยนะฮะก็ได้มีการพูดถึงตัวของเขาเองด้วยนะครับบางส่วนแล้วก็มีการวิเคราะห์ฟุตบอลยูโรด้วยนะครับก็คือเกมที่อังกฤษพบกับเซอร์เบียนะฮะประมาณนี้นะครับโอเคเรื่องของที่อังกฤษทุกคนก็น่าจะได้แบบมีการนั่งดูกันละนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องของวนลูปที่ทุกคนเนี่ยคอมเมนต์มาที่เป็นส่วนใหญ่แหละเกี่ยวกับรูปแบบการเล่นเนาะก็ไม่ต้องมีการอธิบายอะไรมากมายนะครับส่วนมุมมองของนักข่าว MEN 4 ท่านนะครับมีมุมมองในเรื่องของดิวจารัดแบนเวตอย่างไรกันบ้างนะครับแนวรับของทางเอเวอร์ตันแต่ละคนเนี่ยมีมุมมองที่แตกต่างอย่างไรนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่นักข่าวของ MEN เนี่ยเขา support สนับสนุนให้มีการซื้อหรือเปล่าซึ่งคนแรกครับเลสตันเขาก็มองว่าถ้าเกิดราคา 70-80 ล้านปอนด์เนี่ยถือว่ามันเป็นราคาที่มันเกินจริงไปหน่อยนะครับแมนยูเนี่ยโอเคแหละก้อนแรกยื่นไปละประมาณ 30-35 ประมาณนั้นนะครับบวกกับส่วนเสริมประมาณ8ล้านปอนด์ก็โดนบอกปากกันไปซึ่งถ้าเกิดจะสู้จริงๆเนี่ยไม่เกิน60ล้านปอนด์เนี่ยน่าจะเป็นราคาที่เหมาะสมแต่ถ้าเกิดแพงกว่านั้นเนี่ยทาง นักข่าวท่านแรกเขามองว่ามันเวอร์จนเกินไปนะครับนี่คือนักข่าวท่านแรกนะมองว่าราคา 70-80 ล้านปอนด์มันแรงเกินไปนะครับผมก็มองแบบเดียวกันด้วยเดี๋ยวเรามาคอมเมนต์กันนักข่าวคนที่2ครับทอมโคลี่เขาก็มองว่าเหมือนกับคนแรกเลยครับ70 ล้านปอนด์มันมากจนเกินไปโดยเฉพาะในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแบรนด์เวดควรมีราคาที่เหมาะสมมากกว่านี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดทางแมนยูเนี่ยมองว่าราคามันเกินราคาในใจไปแล้วเนี่ยนะฮะอาจจะไม่เกินราคาประมาณ 50-60 ล้านปอนด์เนี่ยนี่คือราคาที่แบบอยู่ในเกณฑ์แล้วนะครับถ้าเกินมากกว่านั้นเนี่ยแมนยูควรที่จะมีการพิจารณาตัวเลือกอื่นๆที่ก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับที่อยู่ในตลาดแล้วก็มีแนวรับอีกเยอะแยะมากมายที่พร้อมย้ายทีมในราคาที่ถูกมากกว่านั้นนะครับคนที่3ครับก็คือทอมดอยนะฮะทอมดอยเนี่ยเขาก็มองว่าถ้าเกิดเราดูสถิติของแบนเวดในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาแบนเวดเนี่ยมีเรื่องของสถิติเรื่องของการแย่งบอลก็ทำได้ดีนะครับการสกัดบอลก็ทำได้แบบโดดเด่นการเคลียร์บอลจากลูกโหม่งก็ทำได้ดีทำประตูก็ได้เช่นเดียวกันนะครับขึ้นมามีเรื่องของการมีส่วนร่วมกับการทำประตูนะเปอร์เซ็นต์การสกัดกั้นก็ทำได้ดีนะครับการดวลลูกกลางอากาศก็น่าประทับใจนะฮะหรือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วกันนะครับก็เป็นหนึ่งในกองหลังตัวกลางที่น่าประทับใจในลีกอังกฤษจากซีซั่นก่อนด้วยวัยเพียงแค่ 21 ปีนี่คือนักเตะที่น่าสนใจเป็นอย่างมากแต่ติดตรงที่ว่าราคานี้แหละนะครับราคาที่ทอมดอยมองว่าไม่ควรที่จะเกิน 60 ล้านปอนด์นะครับซึ่งถ้าเกิดเอเวอร์ตันเรียกร้องมากกว่า 65 ล้านปอนด์ขึ้นไปเนี่ยก็แน่นอนครับว่าลองไปพิจารณาตัวเลือกอื่นๆก่อนดีกว่าไหมนะครับคนที่ 4 คนสุดท้ายครับเขาก็มีการมองออกมานะครับว่าตอนนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยมีการเรียกร้องให้แมนยูมีการเข้าตลาดที่ระมัดระวังแล้วก็ฉลาดมากขึ้นนะครับไม่ควรเล่นตามเกมเหมือนกับเมื่อก่อนที่หลายๆทีมเห็นแมนยูเข้าตลาดปุ๊บลูบปากเลยนะฮะแล้วก็ happy เลยเพราะว่าแมนยูจ่ายหนักนะครับแล้วก็จ่ายแบบมหาศาลได้อย่างแน่นอนแต่หลังจากเนี้ยหลายๆคนเรียกร้องว่าไม่ควรที่จะเป็นแบบนั้นแล้วนะครับควรที่จะหาราคาที่เหมาะสมนะครับทางฝั่งของ Ineos ก็พยายามทำให้พยายามหาแนวทางที่โอเคที่สุดราคาสมจริงที่สุดนะครับแต่ก็อย่าลืมนะฮะว่าการต่อรองแบบเรื่อยๆการพูดคุยแบบเรื่อยๆมันก็อาจจะทำให้ต้นสังกัดของนักเตะรายนั้นๆเนี่ยรู้สึกไม่พอใจนะครับเพราะว่าเป็นการพูดคุยที่ไม่รู้เรื่องสักทีนะครับบางทีอาจจะมีการนำเสนอนักเตะรายนี้ให้กับทีมอื่นที่สนใจที่เป็นคู่แข่งของแมนยูก็ได้เหมือนกันนะครับแต่เป็นว่าทีมที่เป็นตัวเต็งทีมอื่นๆเนี่ยปาดหน้าแมนยูไปก็ระวังในจุดนี้ด้วยนะครับการพูดคุยก็ไม่ควรที่จะยืดเยื้อนะฮะไม่ต้องบิดอะไรมากมายแต่ต้องหาราคาที่เหมาะสมให้ได้เท่านั้นเองนะครับซึ่งนักข่าวท่านที่4เนี่ยเขาก็มองเหมือนกับนักข่าว3คนที่ผ่านมาครับว่าราคาเนี่ยไม่ควรเกิน60ล้านปอนด์นะครับ ถ้าเกิดจะสู้จริงๆเนี่ยราคาประมาณนี้ดูที่จะโอเคที่สุดนะครับถ้าเกิดเกินมากกว่านั้นเนี่ยมันแพงเกินไปละนะครับแล้วก็แมนยูยังมีตัวเลือกอื่นๆอีกมากมายที่แมนยูสนใจนะก็อย่าลืมจุดนี้นะครับส่วนตัวของผมเนี่ยนะครับก็มองคล้ายๆกับ4นักข่าวของ MEN นี่แหละคือทั้ง4คนเนี่ยจะมองว่าแบนเวดเนี่ยถูกต้องแล้วนะครับเป็นนักเตะที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะเป็นการเสริมทัพที่ดีให้กับแมนยูได้แต่มันติดตรงที่ว่าราคานี่แหละนะครับผมก็มองเรื่องนี้เหมือนกันว่าถ้าซื้อก็ไม่ได้มีปัญหานะครับแต่ราคาต้องเหมาะสมมากกว่านั้นนะครับซึ่งถ้าเกิดแมนยูมีการเคลียร์เรื่องของเม็ดเงินได้มีรายรับมหาศาลจะซื้อในราคาดังกล่าวก็ไม่ว่ากันแต่ตอนนี้ความเป็นจริงก็คือแมนยูเนี่ยงบประมาณในการใช้เนี่ยมันค่อนข้างมีน้อยนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่มัน save ได้ไม่สุ่มเสี่ยงมากเกินไปก็ต้อง save นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดมันราคานั้นจริงๆเนี่ยผมก็มองว่ามันยังมีอีกหลายตัวเลือกอะในตลาดนะฮะที่น่าสนใจแล้วก็บางรายราคาลงมามากกว่านั้นคุณภาพบางรายเนี่ยอาจจะดีกว่าแบนเวดเลยด้วยซ้ำมันก็มีนะครับก็อยากให้แบบลองที่จะพิจารณาทางเลือกอื่นๆดูบ้างก็ได้นะครับแฟนผีมองเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาส่วนในรายของวิกตอร์โรเก้ครับตามรายงานออกมาจาก MEN เนี่ยมีการระบุออกมานะครับว่าแมนยูเนี่ยได้มีการยื่นข้อเสนอประมาณ 29.6 ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อโลเก้แต่ทางบาร์เซโลนาบอกปฏิเสธไปนะครับคือแมนยูเนี่ยก็ยังคงสนใจนะแล้วก็บาร์ซ่ามีการตอบกลับไปว่าพวกเขาต้องการเงินประมาณ 50.6 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นค่าธรรมเนียมที่ใกล้เคียงกับตอนที่เขาเนี่ยซื้อนักเตะรายนี้เข้ามาร่วมทีมนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่โดนขู่ซะแบบเยอะมากจริงๆนะฮะเดี๋ยวเนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดเข้าไปคุยในรูปแบบการยืมตัวเนี่ยผมว่าน่าสนใจมากกว่าแต่ถ้าเกิด50ล้านปอนด์เนี่ยผมว่าลองมามองเกี่ยวกับตัวเลือกที่มีข่าวหลังจากนี้นะฮะที่ผมกำลังจะบอกเนี่ยเอวานโทนี่ไหมนะครับราคาขนาดนี้50ล้านปอนด์เนี่ยมันสามารถแบบมองในตัวเลือกในลีกอังกฤษแล้วก็พร้อมใช้งานมากกว่านี้ได้เลยนะอย่างเช่นโจนาธานเดวิดนะครับที่ MEN ก็บอกว่าทั้ง2รายเนี่ยตอนนี้เป็น list รายชื่อที่แมนยูดันขึ้นมาแล้วก็ถือว่าเป็นแบบ list รายชื่อเบอร์ต้นไปละนะครับคือความต้องการของแมนยูเนี่ยมันเปลี่ยนไปเนื่องจากเบนจามินเซสโก้ที่แบบต้องการมากที่สุดเนี่ยมีการต่อสัญญาแล้วก็การย้ายในช่วงซัมเมอร์เนี่ยยากไปแล้วนะครับซึ่งทั้งทางอีวานโทนี่แล้วก็โจนาธานเดวิดยังคงเป็นผู้เล่นที่แมนยูสนใจแล้วก็สโมสรเนี่ยสนใจมานานพอสมควรแล้วนะครับและอาจจะมีการพิจารณารายชื่ออื่นๆที่ทุกคนอาจจะแบบไม่ค่อยรู้จักอย่างเช่นแม็กซิมิเลียนไบเออร์นะฮะศูนย์หน้าของทางฮอฟเฟนไฮม์แต่ว่าการดำเนินการต่างๆเนี่ยนะฮะเกี่ยวกับตัวเลือกเหล่านี้มันก็ขึ้นอยู่กับการขายนักเตะออกจากทีมด้วยนะครับก็ มันมีหลายๆตำแหน่งที่แมนยูจะต้องเสริมนะฮะเพราะฉะนั้นการขายก็ต้องมีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องถ้าเกิดขายได้เยอะนักเตะขาเข้าหลายๆตำแหน่งก็จะมีการนำกันเข้ามานะครับแต่ว่ารายชื่ออื่นๆนอกจากเซสโก้เนี่ยน่าสนใจนะในส่วนตัวของผมนะพวกเดวิดอย่างเงี้ยผมก็โอเคนะได้มีการอ่านบทวิเคราะห์อะไรต่างๆก็ถือว่าพอได้นะครับไบเออร์อย่างเงี้ยนะครับที่ผมมีการลงข้อมูลไปในแฟนเพจนะครับแฟนผีก็เข้ามาคอมเมนต์ค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็มีการเชียร์เหมือนกันเพราะว่าเป็นนักเตะที่ฟอร์มน่าสนใจนะครับแล้วก็ราคาไม่แรงค่าฉีกสัญญาหรือว่าออปชั่นเนี่ยน่าจะไม่เกิน30ล้านปอนด์มั้งนะครับก็ถือว่าน่าสนใจมากนะฮะอย่างที่ผมบอกไปในเรื่องของต่อเนื่องจากโลเก้เนี่ยนะครับถ้าเกิดจะทุ่มจริงๆ50ล้านปอนด์อย่างที่บาร์ซ่าต้องการผมว่าตัวเลือกเหล่านี้น่าสนใจมากกว่าไม่ใช่ว่าโลเก้ไม่น่าสนใจนะแต่ว่าเม็ดเงินจำนวนนี้คือมันยังพอที่จะเอามาพิจารณาตัวเลือกอื่นๆที่น่าสนใจได้มากกว่านะฮะอย่างเช่นเดวิดโทนี่หรือไบเออร์นี่แหละอย่างที่บอกกันไปนะครับก็เข้าใจแฟนผีนะที่แฟนผีเนี่ยอยากให้แบบมีการซื้อตัวที่แบบดีๆไปเลยตัวท็อปไปเลยแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปครับเราก็ต้องเข้าใจสโมสรด้วยว่างบประมาณเนี่ยมันไม่ได้แบบมีเยอะแยะอะไรมากมายในช่วงซัมเมอร์นี้นั่นเองนะครับแล้วก็ต้องขึ้นอยู่กับการขายด้วยส่วนเรื่องของการย้ายทีมของกรีนวูดแล้วก็ซานโชนะครับ MBN บอกว่าโอกาสการย้ายของกรีนวูดเนี่ยมีความก้าวหน้ามากกว่าจาดอนซานโชนะครับซึ่งทางสโมสรเนี่ยก็กำลังแบบมีการหาทางออกมีการพูดคุยกับหลายๆสโมสรที่สนใจนักเตะ2รายดังกล่าวอยู่นะครับแล้วก็อีกหนึ่งกองหลังตัวกลางที่มีข่าวล่าสุดนะครับตามรายงานออกมาจากสื่อของฝั่งฝรั่งเศสนะครับมีการระบุออกมานะครับว่าแนวรับของซัลซ์บวร์กอย่างอูมาโซเล่ตอนนี้ตกเป็นเป้าหมายของ Manchester United ไปแล้วนะครับโดยที่มีทีมอย่าง Liverpool เวสต์แฮมก็ให้ความสนใจแนวรับวัย 24 ปีรายนี้เช่นกันซึ่งสัญญาของนักเตะรายนี้ก็ใกล้ที่จะหมดแล้วด้วยนะครับและถ้าเกิดทีมไหนสนใจนักเตะรายนี้ในช่วงซัมเมอร์นี้พร้อมซื้อในช่วงซัมเมอร์เนี้ยราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 12 จนถึง 15 ล้านยูโรเท่านั้นเองนะครับคือในเคสของโซเล่เนี่ยผมมองว่ามันเป็นแบบตัวเลือกที่สามารถดึงเข้ามาหมุนเวียนได้ราคาไม่แรงนะครับแล้วก็สัญญาใกล้จะหมดนะครับก็มีการถามผมเหมือนกันว่าทำไมแมนยูชอบซื้อนักเตะที่ใกล้ที่จะหมดสัญญานะก็มันเป็นไปตามนโยบายแหละนะฮะอย่างที่สื่อดังๆเขาเล่นข่าวกันออกมานะครับมันเชื่อมโยงมาจากเรื่องของเม็ดเงินที่แมนยูเนี่ยมีไม่ค่อยเยอะนะครับคือใช้ไม่ได้ใช้ไม่ค่อยได้ในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วกันเม็ดเงินเนี่ยมันมีอยู่แล้วแต่ว่ายังใช้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ได้เพราะว่ามันมีเรื่องของกฎการเงินเข้ามาเล่นงานอยู่นะฮะแมนยูต้องมีการขายนักเตะเพื่อปรับสมดุลบัญชีภายในสโมสรนะครับแล้วก็อีกหนึ่งทางเลือกถ้าเกิดแมนยู ไม่มีเงินมากพอทางออกที่ที่สุดนะครับอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันก็คือก็ต้องมีการมองหานักเตะประเภทแบบนี้นะครับนักเตะที่ไม่ค่อยดังนะครับราคาถูกนะฮะหรือเน้นปั้นดาวรุ่งภายในทีมไปนะครับมองหาดาวรุ่งอายุน้อยราคาไม่แรงนะครับมองหานักเตะที่ฟอร์มดีนะครับแบบไหนก็ได้เป็นตัวท็อปก็ได้เป็นตัวแบบชื่อเสียงไม่ได้ดังก็ได้แต่ว่าฟอร์มดีแล้วก็สัญญาเข้าสู่ปีสุดท้ายเพราะว่าพอสัญญาเข้าสู่ปีสุดท้ายเนี่ยเรื่องของค่าชดเชยมันก็จะถูกลงนะครับมันก็ต้องเน้นในเรื่องของ option แบบนี้ไปก่อนนั่นแหละฮะคือทางออกของแมนยูนะครับซึ่งการเซ็นนักเตะแบบนี้มันก็จะเป็นทางออกอีกรูปแบบหนึ่งที่แมนยูสามารถเซ็นเข้ามาได้อีกหลายๆคนนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ถ้าเกิดเราไปเน้นนักเตะตัวท็อปนะฮะราคาสูงๆเนี่ยแน่นอนมันได้แบบซัมเมอร์เนี่ยอาจจะได้เพียงประมาณคน2คนไม่เกิน3คนเลยด้วยซ้ำนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องบริหารแล้วก็มีการซื้อนักเตะอย่างระมัดระวังจริงๆนะครับรายชื่อนักเตะเหล่านี้ก็เลยจะแบบมีการนำเสนอขึ้นมาเนาะเยอะหน่อยในช่วงซัมเมอร์นี้สำหรับแมนยูเรานะครับอาจจะแตกต่างจากซัมเมอร์ก่อนที่แมนยูมักจะมีข่าวแบบตัวท็อปนะแต่พอมาซัมเมอร์เนี้ยนักเตะหลายๆคนเนี่ยคือแบบมันอยู่ในเกณฑ์แบบเกรด B ก็มีเหมือนกันนะเยอะด้วยนะครับไม่ค่อยแบบมี list รายชื่อแบบว่าที่ทุกคนได้รู้จักกันหรือว่าเป็น list รายชื่อตัวท็อปสักเท่าไหร่นะครับมาร์คเกฮีนะครับก็มีทางออกเหมือนกันนะมีรายงานข่าว gossip ออกมาจากทีมทอล์คครับเขาบอกว่าแมนยูเนี่ยอาจจะเอาวันบิซาก้าอดีตนักเตะของพาเลซนี่แหละไปเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอในการคว้าตัวมาร์เกฮีนะครับซึ่งมาร์เกฮีเนี่ยก็อาจจะมีราคาค่าตัวที่ไล่เลี่ยกับทางแบนเวตนะฮะแต่ว่าน่าจะถูกกว่าแล้วก็แมนยูก็อาจจะแบบมีการยื่นมาบิซาก้าที่ดูเหมือนว่าพร้อมปล่อยอยู่แล้วให้กับพาเลซแล้วก็บวกเงินอีกเล็กน้อยเข้าไปในสัญญานะครับก็มารอดูกันว่าทางพาเลซจะตอบรับไหมซึ่งนักเตะกำลังรับใช้ชาติอยู่นะฮะต้องรอกันหลังจากบอลยูโรนั่นแหละก็เป็นอีกหนึ่งดีลที่น่าสนใจเหมือนกันอีกหนึ่งทางเลือกนะที่น่าสนใจนะครับสำหรับมาเกฮีถึงแม้ว่าบางคนอาจจะมองว่าผลงานยังแบบไม่ถึงขั้นก็ตามส่วนในรายของอินาซิโอตามรายงานจากอาโบล่ามีการระบุออกมาครับว่าทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในสโมสรที่สนใจอย่างที่เราทราบกันแล้วก็แมนยูเนี่ยเตรียมที่จะมีการยื่นเรื่องของเม็ดเงินสำหรับเป็นค่าใช้จ่ายในการซื้อตัวอินาซิโอในช่วงเดือนนี้นะฮะคือพยายามทำให้เสร็จสิ้นในช่วงเดือนนี้นะครับเงื่อนไขอยู่ที่ประมาณ51ล้านปอนด์นะฮะในการดึงตัวนักเตะรายนี้นะครับและถ้าเกิดพ้นเดือนนี้ไปเนี่ยมันก็มีโอกาสที่มูลค่ามันจะสูงเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนั้นนะตามข้อมูลที่มีการระบุกันออกมาแล้วก็อีกหนึ่งรายก็คือดิออมองเด้นะครับที่ราคาอาจจะอยู่ประมาณ42จนถึง51ล้านปอนด์นะครับที่ทางลิสบอนเนี่ยพร้อมปล่อยจริงๆเนี่ยลิสบอนพร้อมปล่อยดิออมองเด้มากกว่าอินาซิโอแต่ว่าอินาซิโอเนี่ยหลายทีมก็สนใจมากกว่านะฮะแมนยูก็สนใจมากกว่าก็การพูดคุยกับทางลิสบอนเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าจะคุยง่ายกว่าทางเบนฟิก้านะครับราคาเนี่ยอาจจะไล่เลี่ยกันแต่ว่าการพูดคุยน่าจะง่ายกว่าแต่เบนฟิก้าเนี่ยราคาเนี่ยมาเต็มไว้ก่อนเลยนะครับราคาโดดไว้ก่อนเลยนะฮะแล้วก็ว่ากันว่าทางเบนฟิก้าที่เราสนใจ เนเวสแล้วก็ซิลวาคือเบนฟิก้าเขาจะใช้เล่ห์เหลี่ยมตรงที่ว่ารอให้จบศึกยูโรนักเตะมีเรื่องของผลงานที่ดีถ้าเกิดผลงานดีจริงๆเนี่ยเขาจะมีการอัพค่าตัวเพิ่มขึ้นแต่ในรายของอินาซิโอในรายของดิโอมอนเต้เนี่ยสามารถยื่นได้เลยในช่วงเดือนนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดพ้นจากเดือนนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเรื่องของเม็ดเงินหรือว่าออปชั่นต่างๆเนี่ยอาจจะโดนปรับขึ้นไปที่มูลค่าสูงเพิ่มขึ้นมากกว่านี้หรือไม่นะครับก็ตามข้อมูลเขาบอกว่าแมนยูพร้อมที่จะยื่นในช่วงเดือนนี้ไปเลยนะครับให้มันเคลียร์ไปเลยนะฮะก็เป็นอีกหนึ่ง list รายชื่อที่มีข่าวร้อนแรงมาพร้อมกับทางพวกแบนเวตนั่นแหละนะครับโอเคน่าสนใจนะครับเกี่ยวกับแนวรับรายนี้แต่ว่าต้องแข่งกับหลายๆทีมเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ข่าวกับ Liverpool เนี่ยก็หนักเหมือนกันนะสำหรับคลิปนี้ครับลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ